เอาละฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็มุมเดิมมุมนี้นะฮะ กับกล่องเดิมด้วย กล่องแบบเดิมด้วยนะฮะ กับหนังสือที่เราสั่งในรอบนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าถ่ายคลิปคนเดียวก็จะตะกุกตะกักหน่อยนะ เพราะว่ามือเดียวมันไม่ถนัดนะ มาดูกันว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะฮะ สั่งเยอะเกินจนจำไม่ได้ เพราะช่วงแรกๆต้องยอมรับเลยว่าพอหนังสือมาส่งเนี่ยเราก็จะ มีความตื่นเต้นตรงที่ว่าเอ้ยเรื่องนี้มาแล้วว่ะเรื่องนี้มาแล้วว่ะแต่พอเป็น สั่งเยอะเข้ามันก็เริ่มรู้สึกประมาณว่า เอ๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะ ความตื่นเต้นก็จะน้อยลงไปด้วยนะฮะ อันนี้ ว้าว นะฮะเห็นกันดั้มไหมฮะ เห็นกันดั้มไหมฮะ โอ้โห แป๊บนึงนะสักครู่นะฮะ เอาออกจากกล่องก่อน อ๋อ มันมาสองเรื่องฮะ มีกันดั้ม 0083 แล้วก็ Deadman Wonderland นะฮะ มาสองเรื่องเลย นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็แกะมันทั้งสองเรื่องเช็คเลยนะฮะ คือมันมีหลายครั้งนะที่ผมสั่งของมาแล้วพอหนังสือมันสภาพไม่ดีแล้วผมไม่ส่งเคลมอ่ะ เพราะคิดว่าอยากจะ ลองอัดเข้าตู้ที่มันแน่นๆดูสิ ว่ามันจะคืนสภาพไหมแล้วสุดท้ายมันไม่คืนสภาพนะฮะ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีหนังสือที่มัน บุบสลายแล้วก็ผมก็ต้องเคลมแน่นอนแล้วนะฮะ เพราะว่า ไม่รีบอ่านแล้วเพราะ <laughs> ช่วงนี้มันมีหนังสือให้อ่านเยอะเยอะเหมือนกันนะถ้าได้ดูหลายๆคลิปที่ผ่านมานะยังอ่านไม่จบเลย เดี๋ยวค่อยมาเช็คโดยละเอียดนะ ผมอยากดูกันดั้มก่อน กันดั้ม3เล่มมาเรามาเริ่มที่กันดั้มกันก่อนดีกว่านะฮะ นี่กันดั้ม0083 ผมไม่เคยมีหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับกันดั้มเลยอ่ะอันนี้ครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากเลย ดูดิ โอ้โห สวยใช่ย่อยฮะ มา แกะกันเลย มือเดียวด้วยนะ ไม่มีรูโหว่อะไรด้วยเนี่ย ดูดิ เขา ฉีกให้อากาศมันออกได้ไง เล่นเองฉีกอุ้ย มุมไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ฝีมือผมนะ มันเป็นมาแต่แรกนะฮะ ดูสิ แจ่มฮะ แจ่ม แจ่มเลย นี่แจ่มเลย โอเค กันดั้มเล่มที่1อันนี้น่าจะไม่มีอะไรที่ต้องเคลมนะฮะ เพราะว่ามันดูดีเลยทีเดียว ส่วนนี้ก็เล่ม2นะฮะ คลิปไหนที่มันมีหนังสือที่ต้องเคลมเนี่ย ผมก็จะพยายามที่จะไม่ตัดต่อนะฮะ เดี๋ยวมันจะดูแบบว่า เอ้ย เราแอบเอาไปทำอะไรมาหรือเปล่า แล้วค่อยมาถ่าย มันจะดูแบบว่า ไม่บริสุทธิ์ใจ แต่อันนี้น่าจะตัดต่อได้นะ เพราะว่า สภาพที่เห็นก็นี่ไง ก็ดีไง โอ้โห สวยอะสวย หนังสือกันดั้มนี่สวยมาก สูดดมสักนิดกลิ่นหอมกลิ่นหอม เล่ม2 แจ่ม เล่ม3ถ้าขาดคามือนี่ขาดคาคลิปนี่คือแบบว่าใจวิววิวเลยเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ย นะดูเล่ม3นะฮะน่าจะเล่มจบ ไม่น่าเชื่อนะว่าในอนิเมะมันเล่านานขนาดนั้นแต่ว่าในหนังสือดันออกมาแค่3เล่มจบนะฮะเขาจะเล่ายังไงในหนังสือที่เล่มบางขนาดนี้ แต่ว่าถ้าดูจากการลงหมึกนี่คือเข้มมากแล้วนะ ลงแบบเข้มจัดเลย นะฮะหนังสือกันดั้มก็ประมาณนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะแบ่งเป็นคลิปดีกว่าคลิปกันดั้มกับคลิป เดดแมนนะนี่คลิปกันดั้ม3เล่ม โอ้โหอลังการว่ะอลังการไม่ใช่น้อยเลยนะ ชอบเลยฮะ ไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย